สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอล์ฟควายงามเหรียญนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาพบพ้อกับห้อยก้อยก็แล้วครับพี่น้องเอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับหอยก้อยบรรณบอลที่เก้าค่ะ กับเสาร์วันที่ 19 เดือนมิถุนายนค่ะพศ2568 ค่ะ
เอารายงานในห้อยก้อยมานี่
แม่นี่สูง149นะคะท้องกับพอเพชรลำโขงได้8 เดือนค่ะ
ท้องกับพอเพชรลำโขงใน8 เดือนน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
ที่ตั้งเขาใส่ห้อยก้อยมาที่ตั้งฟาร์ม
อยู่บ้านหนองบอนตำบลดอนแก้วอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับเนาะเอาพลังแก้น้อยนะห้อยก้อย ตัวนี้สถานะเป็นแน่ห้อยก้อยนี่
ตัวนี้ท้องได้8 เดือนค่ะ
ท้อง8 เดือนท้องก็พอได้ห้อยก้อย
ท้องกับพอเพชรลำโขงค่ะ
ท้องก็พอเพชรลำโขงใน8 เดือนเพิ่นก็ได้รู้มาจากตัวเลยก้อยนี่
ท้องที่ท้องที่3ค่ะ
ท้องที่3นะครับเนาะส่วนสูงลำได้ห้อยก้อยนี่ครับ
สูง149ค่ะ
สูง149เพิ่นเคยได้ลูกมาแล้ว3ตัวน้องน้อยก้อย นี่ครับ จุดเด่นแม่นี่เป็นให้ก้อยตัวนี้ครับจุดเด่น
ตัวนี้โครงสร้างมาเต็มค่ะ สูงยาวค่ะ ลึกค่ะตัวนี้
เพิ่นเป็นควายสายอุทัยโค้งสร้างดีน้องน้อยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
นี่ครับเป็นควายสายอุทัยเอ้าวันนี้ราคาเปิดไปราคาได้ห้อยก้อย
เปิดไว้69,000ค่ะ
69,000 บาท
แม่นค่ะ
ควายสูง 149
ค่ะ
ฟังมาผิดน้อยก้อยนี่
ฟังบ่ผิดแน่นอนค่ะ
แม่งครับพี่น้องเอาหันหน้ามาเพิ่นเมืองน้อยก้อยบอกอัตลักษณ์ควายไทยเพิ่นเมืองน้อยก้อยเข้ามานี่ นี่ครับ
ตาแต้มค่ะ แก้มจ้ำค่ะหน้าเขาเปิดดีค่ะ
เขาเปิดดีเอิกนาวเผางี้ๆเลยครับดีครับเปิดไว้ที่
69,000ค่ะ
69,000 บาทหาบ่ได้แล้วน้อยก้อยดิ
ค่ะ
ของดีราคาถูกครับวันนี้ห้อยก็มาเปิดแบ่งแปดแบ่งครับ เปิดแบ่งควายแม่ท้อง เพชรลำโขงได้8 เดือน 69,000 บาทน้อยก้อยเอาบริฝากเบอร์โทรน้อยก้อยเข้ามานี่
ค่ะ 0963766140 ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
0963766140กับพี่น้องป๊าดของเงี้ยงามไปห้อยก้อยมาเปิด มันนี่คือเปิดราคาถูกที่ห้อยก้อย
เปิดแบบราคาเกษตรกรแบ่งปันเลยค่ะ
มาเปิดเอาใจพี่น้องเศร้าเกษตรกรแน่นอนก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ช่วงนี้ก็ น้ำกระท่วมเขาครับช่วงนี้ ทางภาคอีสานเขาก็ฝนตกดีครับ วันนี้ห้อยก้อยเอาของดีมาเปิดราคาถูกๆเลยครับพี่น้องเปิดไว้ที่ 69,000 บาทเอาฝากเบอร์โทรให้ก้อยเข้ามานี่
0963766140 ค่ะ
ID ไลน์กับเบอร์นี้น้อยก้อย
แม่นค่ะ
จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง YouTube ก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดพี่น้องสิหาของงามๆถูกๆยังไงยังสีมาฝากพี่น้องน้อยก้อย
ค่ะ
อันนี้คือของแถมน้อยก้อยเนาะพี่น้องคนถามคำว่าอะไรนะครับพี่น้องนี่
อันนี้แถมไปทุกตัวค่ะ
อันซอยข้อนี่แถมไปที่ตัวน้อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับแถมไปที่ตัวด้วยครับพี่น้องนี่แหละของแถมครับแล้วก็ได้ของง่ายๆ แม่ใส่ง่ายๆสิครับเปิดไว้ที่ 69,000 บาท นี่ครับของดีราคาถูกก้อยมาเปิดแบงค์มานี่ครับบ้านเงาเงาปลดไฟครับพี่น้องมึงของง่ายๆงามครับพี่น้อง บ้านอยากติดถนนดำยังน้อยน้อยก้อยเนาะรถจากแลนเร็วจังน้อยกล้วยก็เลยอยากตื่นจังน้อยน้อยก้อยนี่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบ่เป็นหยังหรอกครับพี่น้อง ให้ ผมนี่ใส่โทรศัพท์ไทยแล้วพี่น้องบ่ได้ใส่กล่องเล่นกับเพิ่นหรอกครับพี่ครับของดีราคาถูกมากแล้วครับพี่น้องเปิดไว้ที่ 69,000 บาทนะครับ ของสวยๆงามๆครับพี่น้องเมืองไทย วันนี้มาเปิดจากรายการเลยก้อยวันนี้
มีสองรายการค่ะมื้อนี้
มี 2 รายการมีแต่รายการถูกๆเล่นบ่อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับป๊อดก็ดูโค้งสางไงเด้อครับตัวนี้ครับเอาจุงยางก้นกันหน่อยก่อนมันยางงามบ่อยก้อยเบิ่งกันเฮา นี่ครับ ของไงมันก็ยางงามหน่อยก้อยเนาะเพิ่นยางงามเลยครับพี่น้องป๊อดยาวพอรถไฟเด้อพี่น้อง แม่ทองรับประกันทองบ่อยก้อย
รับประกันท้องค่ะตรวจเรียบร้อยค่ะ
นี่ครับตรวจทองเรียบร้อยครับแม่ท้อง นี่ของงามๆเอาจะถามงามเขาก่อนเฮาก่อนสิเบิ่งแม่ที่สองเฮา จึ๊กนี่ครับป๊อดของเงียบงามครับนี่ เอาฝากเบอร์โทรติดต่ออีกทีนึงก่อนเฮานี่
0963766140 ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
ดึงตัวหนาจังนั้นก่อนเพิ่นยืนย่อๆครับ ขอลังยังน้อยก่อนเฮา นี่ครับของเงี้ยงามครับนี่ โอ้เงาอีเด้อพี่น้องตัวกินเงาเข่าข้อลึกดีน้อยก้อยตัวเนาะเป็นแม่ทองนะครับเอาถอยหลังจังน้อยให้ก้อยขาหลังเพิ่นจะยืน นี่ครับของเงี้ยงามพี่น้อง เอามาเพิ่งแม่ที่สองบนต่อครับมันนี้ ครับมันนี้เป็นแม่ที่สองน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
วันนี้แม่ที่สองเป็นสถานะเป็นไงก้อยนี่ครับ
แม่นี่สูง144ค่ะอายุได้20 เดือนค่ะ
เป็นลูกสาวพ่อได้ไหมก้อยนี่
ลูกสาวพ่อเก่าเจริญค่ะ
เป็นลูกสาวพ่อเก้าเจริญอายุ20 เดือน
20 เดือนค่ะ
เป็นฟันแท้กี่คุยก้อย
ฟันน้ำนมอยู่ค่ะ
เป็นคุ้ยฟันน้ำนุ่มแน่นๆยุ่นน้อยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
นี่ครับเป็นคุ้ยสาวฟันน้ำนุ่มครับสูง144เพิ่นเกิดจากแม่สูงน้ำแน่ก้อยนี่ เพิ่นเกิดจากแม่สูงน้ำแน่ก้อยนี่
เกิดจากแม่สูง149ค่ะ
เกิดจากแม่สูง149ห้วยอันอายุเต็มคุ้ยมากสิบ่ใหญ่กว่าแม่ติก้อยแม่นบ่
ใหญ่กว่าแม่แน่นอนค่ะ
นี่ครับส่วนสูง144ครับพี่น้อง เป็นคุ้ยสาวฟันน้ำนุ่มแน่นยุ่นน้อยก้อย
ค่ะ
บัดนี้คุ้ยแมงสิเปิดราคาได้ก้อยบัดนี้เฮา
เปิดไว้49,000ค่ะ
49,000 บาทนะครับพี่น้องผู้ใดที่สนใจอยากได้คุ้ยแม่สาว ฟันน้ำนุ่มจูเนียร์น้อยก้อยเนาะนี่ครับ เอาจุงกันหน่อยก้อยเฮาบัดนี้ นี่ครับสาวฟันน้ำนมครับเปิดไป 49,000 บาทสูง144ครับพี่น้องของดีราคาถูกครับชุดนี้ห้อยก้อยมาเปิดแบงค์ครับวันนี้ งามเลยครับพี่น้องโอ้ยของงามเมืองไทยครับพี่น้อง เข่าท้ายดีครับเข่าหางไง ครับมันจุงไม่ค่อยอยากยางมาเลยนะพี่น้องเพิ่นอันตื้นรถจังน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ อยากตื่นรถครับเลขจุงบ่คอยอย่างยางหน่อยเอาจะถามงานมาก่อนจุงมาอีกหน่อยจุงมาอีกหน่อยก่อนเนาะ นี่ครับ เมืองหางครับพี่น้องเมืองหาง หางเป็นผัวใหญ่งามเลยพี่น้องตัวนี้ครับสูง144เปิดไป49,000 บาทน้อยก้อย
ค่ะ
นี่ครับ อ๋อของเงี้ยงามครับพี่น้อง 49,000 บาทนี่ราคานี่ห้อยก้อยว่า จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยน้อยก้อยตรงนี้เนาะ